สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เวลาประมาณตี 5กว่าๆเราขับรถออกจากบ้านแล้วนะ จะไปทำงาน เดี๋ยวแวะเซเว่นซื้อของก่อน เพราะเดี๋ยวเราต้องไปใส่บาตรด้วย เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนใส่บาตรค่ะ วันนี้วันพุธนะทุกคน ตอนนี้กำลังเดินทางไปใส่บาตร ขับรถอยู่ อาจจะมืด เดี๋ยวถึงโซนมืดมากๆเราคงต้อง ขับอย่างระวังอ่ะ เดี๋ยวถ้าเราขับไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปทางวัดบางไผ่ เราจะไปใส่ไปรอพระตรงท่านเดินออกจากวัด ตรงวัดบางไผ่จะได้ใส่ไว้นะ จะได้รีบไปที่ทำงานก่อน เจอหลวงพ่อยืนอยู่แล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปใส่บาตรก่อนเนาะ วันนี้วันพระ
อายุวัณโณ สุขัง พลัง สุขีรังสุขความเจริญ
สาธุค่ะ วันนี้เราใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ทางเข้าวัดบางไผ่ แต่วัดอยู่ในนู้นเนาะ เดี๋ยวเราจะไปที่ทำงานต่อ เจอกันอีกทีที่ทำงานค่ะ แล้วค่ะขึ้นรถ ทำงานกันต่อนะทุกคน เราถึงที่ทำงานแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราเอาขวดให้ป้าแม่บ้านก่อน จะปิดปีใหม่แล้วไง
จ้ะ
เอามาก่อนดีกว่า
เอาปีนี้ไม่ได้เลี้ยงเหรอ
ไม่มีใครเลี้ยงเลย
ไหนเลี้ยง
สวัสดีค่ะ
ทุกที่เคยเลี้ยง
บ้านฝากอันนี้บ้านโหทำแก้วแตก
จ้ะไม่
ขอบคุณมาก เลี้ยงที่ไหนที่ห้องเหรอ
จ้า
ไม่เลี้ยง หัวหน้าก็ลาพรุ่งนี้
อ๋อ
พี่หนุ่มก็ลา
ทุกทีเคยไม่ปีใหม่ปีกายเลี้ยงใช่ไหม
ใช่ ไม่เลี้ยง
วันนี้
มันที่นู่นเขาเลี้ยงก็ไม่มีใครไปเลย ทีโอทีเลี้ยง แอบถ่ายคนก่อนดีกว่า
หลายคนเลย
แอบถ่าย เดี๋ยวขึ้นไปเซ็นชื่อกันค่ะ มืด เซ็นชื่อเรียบร้อยกำลังเดินไปที่ห้องทุกคน มีแจกของขวัญปีใหม่ด้วย
เห็นอยู่ก่อน ขอสองแค่ก็ได้ เราว่าเนี่ยน่ะเนี่ย ฉันคือพยายามมีเป็นขอสองงาน
อันตรายจริง
ไปเป็นมาผ่าตายแล้วเดี๋ยวไปเห็นอยู่ตัว เจ้าไปน่ะ
เอาดิ เข้าเลย
ทางเข้าก่อสร้าง
แคมป์คนงานนี่หว่า โอ้ ถึงห้องที่ทำงานแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ